รรมของหนักความบาปความหนักความแรงของบาปนี่ก็ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ นะขึ้นอยู่กับความใหญ่ของสัตว์นั้นแล้วก็มีคุณมากน้อยเพียงไรอย่างเช่นวัวเช่นควายดิเขาก็ถือว่าเป็นสัตว์มีคุณมาก ใช้ไถนา นะใช้สมัยก่อนใช้ในโบราณเนี่ยเขาใช้ไถนาใช้ปลูกข้าวถือว่าเป็นสัตว์มีคุณมากเมื่อเป็นสัตว์มีคุณมากแล้วเนี่ย เมื่อเราไปทำร้ายเขาไปเบียดเบียนเขาเนี่ยก็ทำให้เรามาก พระอาจารย์จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะกรรมที่ให้ผล ในปัจจุบันทันด่วนนะ ก็คือเห็นทันตาเนี่ยเรียกว่ากรรมยมทันตาเนี่ยกรรมเห็นทันตากรรมที่เห็น อ๋อสงสัยพอดีมานานแล้วค่ะอาสาธุนะ กรรมทันตานะ กรรมเห็นทันตาเลย นะ มี สามีภรรยาคู่หนึ่งนะมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง พระอาจารย์ชั้นเอกจบแล้วรับเกียรติบัตรใช่แล้วนะทุกชั้นต้องได้รับเกียรติบัตรนะ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ย ก็คือ แฟนเขาเนี่ยก็คือสามีเขาเนี่ย ชอบกินแต่เนื้อ เนื้อก็คือเนื้อวัวนะ เนื้ออื่นไม่เอานะ เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ย ไม่เอา กินแต่เนื้อวัวอย่างเดียว เพราะเขาก็ขายด้วยนะเขาก็ทำการค้าขายขายวัวขายอะไรนี่แหละ แต่ภรรยาเนี่ยก็เป็นคนตามใจสามี เป็นคนตามใจสามี ทุกวันเนี่ยสามีเสร็จจากการค้าขายมาแล้วเนี่ย ก็จะเอาเนื้อที่เหลือเนี่ยสมมติว่าไปขายเนื้อนะเปิดร้านขายเขียงเนื้อขายเนื้อวัวเนี่ย เนื้อที่เหลือเนี่ยจะเอามาเก็บไว้ที่ตู้กับข้าว นะ พอเอาไว้เก็บไว้ที่ตู้กับข้าวเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เขาก็อยากมาทำอาหารกินในตอนเย็น นะเป็นอย่างนี้ในทุกๆวันทุกๆวัน แต่มีวันหนึ่งนะ สามีเนี่ยก็ นะผมแก้กระทู้ได้4กระดาษอาสาธุนะมีอยู่วันหนึ่งนะ สามีนี่ก็ ค้าขายมาเสร็จเหมือนเดิม ก็เอาเนื้อเนี่ยมาไว้ที่ตู้กับข้าวในครัวนะ ภรรยาก็รู้ว่าสามีต้องมาเก็บ นะ <coughs> ถ้ำเต่าถ้ำเต่าคืออะไรคะ ธรรมะสอบง่ายศีลห้าสาธุสาธุนะ เอามาเก็บไว้ด้วยความรีบ นะด้วยความรีบที่เขาก็เลย ออก ไปทำธุระนั่นแหละ นะ พอออกไปทำธุระแล้วเนี่ยเนื้อก็อยู่ในครัว ภรรยาเขาก็อยู่บ้าน ทีนี้ มีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งบ้านใกล้กันเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบ้านใกล้กันเนี่ยเป็นคนคบหากันเนี่ยนะเป็นเพื่อนบ้านคบหากัน นะแต่ว่า เพื่อนบ้านนี่มีแขกมาเยือน เพื่อนบ้านนะ มีญาติมาเยี่ยมมีลุงป้าน้าอาเพื่อนฝูงมาเยี่ยม ไม่มีของเลี้ยง นะไม่มีเนื้อที่จะเลี้ยงไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงหาที่บ้านไม่มีก็เลย คิดว่าเอ๊ะเพื่อนเรานี่เป็นคนขายเนื้อที่บ้านเขาคงจะมีเนื้อแหละ นะ ก็เลย วิ่งมาที่บ้านของคนขายเนื้อนั้นนะ ก็มาถามภรรยานะ <coughs> ก็มาถามภรรยา ภรรยาก็บอกว่าโอ้เนื้อมีอยู่ชิ้นเดียวสามีเขาเก็บไว้กินเองเขาจะไม่ให้ใครหรอก นะแต่เพื่อนเนี่ยบอกว่าโอ้แขกของเราเนี่ยมาเยือนนะถ้าเราไม่ให้เนื้อเนี่ยเราแย่เราลำบากแน่นอน นะไอ้เพื่อนนี่ก็ไม่ฟังพรวดพลาดเข้าไปในครัวแย่งเอาเนื้อชิ้นเดียวนั้นเปิดแล้วก็วิ่งเข้าบ้านของตนไป ภรรยาก็สามีกลับมาเนื่องด้วยเนื้อมันหมดแล้ว นะเนื่องด้วยเนื้อมันหมดภรรยาก็อะไร หุงหาอาหารมีน้ำต้มผักไปเก็บผักมาทำน้ำพริก ปลาทูทำน้ำพริกอันนี้ให้ <coughs> ต้มผักให้ทำน้ำพริกให้ พอยกสำรับไปสามีโมโห นี่เธอเอาเนื้อของฉันไปไหนทำไมไม่ทำเนื้อมาให้ฉันกิน สามีต้องกินเนื้ออย่างเดียวไงในทุกวันไม่มีเนื้อไม่ได้นะ <coughs> ทำไมสอบยากจังเดี๋ยวค่อยตอบกันนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้จบให้ฟังนะ พอสามีโมโหภรรยา นะภรรยาก็ได้บอกว่าเอาเนื้อเนี่ยเพื่อนท่านเอาไปแล้ว เอาไปแล้วไม่ได้เอาไปแล้วยังไงนะ ก็โมโหกันเถียงกัน ให้ภรรยาเนี่ยยกสำรับออกไปเลยนะ ทีด้วยความที่แกโมโหเกิดความโกรธขึ้นมาในทันทีนั้นเนี่ย ความโกรธนี่มันอย่างแรงกล้าไง นะเนื่องจากเขาเป็นคนขายเนื้อเนี่ยเขาเลี้ยงวัวไว้ที่หลังบ้าน <coughs> เขาก็ถือเอามีดเนี่ย นะ ด้วยความโกรธเขาคว้าเอามีดอยู่ในครัวเขานะ วิ่งไปที่หลังบ้านวัวกำลังกินหญ้าอยู่ดีๆเขาเอามือของเขาเนี่ยนะ ง้างปากวัวขึ้นนี้ง้างปากวัวแล้วก็ดึงลิ้นมันออกมา ดึงลิ้นมันออกมาแล้วก็เอามีดนั่นแหละนะ เฉือนไป นะทำให้ ลิ้นวัวนะขาดออกมานะ ก็ถือลิ้นวัวนะไปให้กับภรรยานะเมื่อวัวมันถูก เฉือนลิ้นออกไปแล้วเลือดมันก็ไหลไม่หยุดมันก็ ร้องครวญคราง จนเสียชีวิตไป นะ ทีนี้ สามีได้มาแล้วก็อ้าวเธอนี่ฉันได้มาแล้วเนื้อ เอาไปปิ้งไหมฉันสิ ภรรยาก็ทำตามใจสามี พอทำสุกมาแล้วยกสำรับมาให้แล้วเนี่ย ด้วยความที่สามีกำลังโกรธกำลังอะไรอยู่ หิวก็หิวโกรธก็โกรธ กินเข้าไปไม่ได้พิจารณา กินพิจารณา กินลิ้นตนเองเนี่ยขาดกระเด็นออกมาเลย นะ เมื่อขาดออกมาแล้วก็ร้องครวญครางเหมือนตอนที่ตนเองไปเชือดวัวนั่นแหละ นะ สุดท้ายก็ เหมือนไม่ เป็นเหมือนวัวเลยนะเป็นเหมือนวัวเลยอันนี้แหละก็เรียกว่าเป็นกรรมที่เห็นในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะโทษมันหนัก โทษมันหนักที่เขา ทำกับสัตว์มีคุณด้วยความโกรธโทสะเป็นอันมาก นะก็ฝากทุกคนนะเนี่ยสัตว์ใหญ่ก็มีคุณมากก็เป็นโทษใหญ่เป็นบาปใหญ่ นี่เล่าจบแล้วนะเล่าจบแล้วนะมีใครจับใจความได้หรือเปล่านะ <laughs> นะโมโหแปลว่าโมโห โมหะนะโมหะแปลว่าหลงแปลว่าไม่รู้นะ ไม่ใช่โมโหนะ ของเรานี่ใช้คำว่าโมโหแปลว่าโกรธ โทสะแปลว่าความโกรธแต่โมหะเนี่ยไม่ใช่โมโหนะโมหะคือความหลงหลงก็คือไม่รู้จริงไม่รู้ว่า คนนี้มีคุณคนนี้เป็นญาตินะคนนี้เป็น เพื่อนเราคนนี้เป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เรา นะนี่เรียกว่าโมโหนะพระอาจารย์ครับพระพุทธเจ้าฉันอาหารมื้อสุดท้ายที่ไหนครับ สุกลมัทวะนะที่บ้านของนาย จุนทะนะที่บ้านของนายจุนทะ นะเป็นข้าวของนายจุนทะนะ